เฮ้ย ที่นี่มันเป็นที่ไหนเนี่ย ฮะ ใครก็ได้ช่วยบอกที ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่มันเป็นของไหนนะ เดี๋ยวก่อน เรามันหลงที่ป่าเนาะ เฮ้ย หลงได้ยังไง ทำไมฉันถึงต้องหลง เนี่ย ไง ฮีโร่บายอย่า ฉันจะฆ่าแก แกต้องตาย อย่า ฉันต้อง ไปแล้ว อย่านะฮีโร่บายอย่าตามมา เราต้องวิ่งจนถึงเท่าไหร่ รู้สึก ฮะฮีโร่บาย ไง อย่า ทำไมนายถึงต้องส่งนางจนจองขวานฉัน แก ต้องตาย ไม่ ไม่ แกเอ้ย ทำไม ฉันต้องกลับ ต้องไปแล้ว แก มันโง่ อะไร มาพูด ข้าอยู่ที่หนักหลังเจ้า ฮะ เฮ้ย เอ้ยฮีโร่บายนายต้องตาย นี่ น้อย ได้ ยังไง แกก็จับฉันไม่ได้หรอกฉันจะฆ่าแก เอาเหรอ แน่จริงก็เอาดิ ไอ้ฮีโร่บาย แกมา ได้ นี่ ดีแล้ว ฉันเป็นอะไร ไม่ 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 ฉันเป็นอะไรไป รู้สึกว่าเมาหัว ฮะ ฮีโร่บาย ไง ฝันร้ายกำลังจะมาแล้วอย่าอย่าอย่า แก ต้องตาย เอ้ย อย่า อย่า น้อย ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันต้องไปแล้ว เอ้ย อ่ะ อย่า ว้า ฮีโร่บาย แกจะกลั่นแกล้งฉันเหรอ ใช่ เอ้ย แกต้องตาย เอ้ยอย่าอย่าอ้า ไม่ ตอนนี้ เอนโนแมน แกคือใคร เอนโนแมนแกชื่อว่าอะไร ข้าเป็นพวกของฮีโร่บาย ฮีโร่บายเหรอ ไม่ ไม่ ขอให้ฉันอย่าเจอฮีโร่บายเถอะ เฮ้ย นี่ใคร หวัดดี นายไม่ใช่ฮีโร่บายเหรอ ใช่ ฉันคือ นายในอนาคต อนาคตฉันเป็นยังไง ไม่รู้ ไม่บอก ไม่ถาม นี่มาตบฉันทำไมเนี่ย ตบคืน นี่ ฉันจะพานายไปที่บ้านนะ นายมีบ้านไหม ไม่ เพราะประตูมันพัง นายมาจากประตูใน ประตูมิติ นายอยู่ศตวรรษอะไร ฉันเหรอ ก็อยู่ ศตวรรษที่22ทำไมเสียงนายมันแหบ ฉันเหรอ ก็เสียงแหบอย่างนี้นี่แหละ ฉันจะสร้างบ้านให้ เอาไหม ไม่เป็นไร ฉันอยู่อย่างนี้ดีแล้ว อยู่อย่างนี้เหรอ นายช่วยเรื่องฮีโร่บายได้ไหม ได้ ฮีโร่บายมันคือใคร คือคนที่ตาขาวๆ แล้วก็ ชอบฆ่าฉันหลายครั้ง ฆ่านายหลายครั้งเหรอ ฉันจะทำพื้นที่หลบฮีโร่บายเอง ยังไงนายก็หลบไม่ได้หรอก อะไรนะ หลบไม่ได้หรอ ฉันจะทำแค่นี้ก็แล้วกัน เอาไหม ตกลงไหม ใช่ บ้านอย่างนี้ มันนี่ไม่ได้หรอก ฮีโร่บายมันก็จะมาเผาบ้านนายเอง นายตัดไม้นะ โอเค แล้วนายเราทำไง ก็แบบว่าฉันจะทำที่ไอ้นั่นเอง นายเป็นคนบริสุทธิ์เหรอ ใช่ แล้วนายก็มีสัญลักษณ์ไอ้นั่นไหม อะไร สัญลักษณ์ JB ดูแล้ว อะไร ซอมบี้ เอ้ย นายเป็นไรไหม ไม่ ยังไงฉันก็ไม่เป็นไร เอาไป ขอบคุณ ฉันอนาคต ฉันในอนาคต นายจะทำเตียง นายจะทำไอ้นั่นใช่ไหม ใช่ ประตู โอเค อย่างนี้ก็ดีแล้ว นายก็ไปเอาไอ้นั่นมานะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปเอาเอง นายก็มาเฝ้าบ้านซะนะ ถ้าฮีโร่บายมันมาบอกด้วย โอเค งั้นฉันก็จะอันนี้ก่อนนะ แล้วเขาก็จะไปตามหาขนแกะหรือแกะ <coughs> แต่ตอนนี้ก็ระยะไกลมากอยู่แล้ว เดี๋ยวก็เราจะมาเจอแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้วรู้สึกว่ามันมีแกะใช่ไหม คงจะใช่แล้ว <coughs> งั้นฉันก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ย นายเห็นไหม นั่นไง อยู่เนี่ยก็ไม่บอก เจ้าแกะบ้า ไงสไปดี้ ฉันไม่ใช่สไปดี้ กับแก ยังไงได้มันแล้ว แต่กูเจอแกะ เป็นครั้งที่สอง ฉันก็ต้อง นายเจอขนแกะไหม มีหนึ่งอัน นี่ไง มันมีแค่นี้ เดี๋ยว ผมจะไปอันนี้ก่อนนะ เอาครีม ที่จะทำขนแกะ โอเคมันมีไหนเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าได้ยังไง เด็กไอ้นี่ เด็กดัด กว่าฉันจะหาได้ ก็นานๆที มันมีไหนนะ ทำไมฉันถึงไม่เจอนัก แต่อย่างน้อย เราก็เจอไก่ ไงเจ้าไก่ ไงหวัดดี ฉันก็รู้ว่า ฮีโร่บายมันจะ อยู่ที่ไหน แต่ฉันก็สนุกอยู่แล้วที่อยู่กับไอ้หมอนั่น ที่เป็นตัวฉันในอนาคต แล้วก็จากลาไป กัน ก่อน เพราะว่าไม่เจอแกะเลย ก็หัวค่ำแล้ว